สบายดีพี่น้อง พบกับซ่องปาวีที่แดนลาว พร้อมกับภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนาปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากผ่านพ้นวันออกพรรษาไปแล้วพี่น้อง มาลงไฮ่ลงนา พอดีเขากำลังเหลืองเป็นสีทอง พาสมาชิกลูกหลาน สาวหนุ่ม มาเอาหลังตากแดดเกี่ยวข้าวนาปี อยู่ทางบ้านพี่เมืองน้อง ทางนครหลวง vientiane พี่น้อง จำนวนหนึ่งก็ยังอยู่เทิงเถียงนา กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ สาวหนุ่มลูกหลาน นาก็บ่ทันได้แห้งน้ำพี่น้อง ปีนี้ฝนดี ตกต่อเนื่องตลอด แต่ดำนามา นาบ่เคยแห้งน้ำจักเทื่อ ก็ถือว่ายังเป็นตมสุ่มพื้นอยู่ งาม เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องปีนี้ เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องน้ำท่วมกันแท่นา เลยบ่มีโอกาสได้ใส่ปุ๋ย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ถือว่าน่าพอใจแต่ว่าน้ำหนักอาจจะบ่บ่ได้เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง สำหรับพันธุ์ข้าวของเฮา ตามที่เพิ่นเอิ้นว่า เป็นพันธุ์ข้าวเอ่อต้นบ่สูงปานใดพอดีเนาะ ชื่อพันธุ์เพิ่นละเป็นชื่อว่าข้าวเซบังไฟ เซบังไฟสี่เพิ่นว่าซั่นเด้ เซบังไฟสี่จักเป็นแนวใดก็ยังบ่เข้าใจเพิ่นพาเอิ้นแนวนั้นเนาะพี่น้อง สำหรับทางบ้านพี่เมืองน้องเพิ่นจะเอิ้นแบบนั้นก็บ่แน่ใจว่าทางอีสานบ้านเฮาจักสิมีหรือบ่บ่แน่ใจว่าข้าวพันธุ์นี้ว่าเพิ่นเซบังไฟนี่มันจะมีเซบังไฟสอง เซบังไฟสี่เซบังไฟหกพี่น้อง ตามการศึกษาความรู้กับผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นเก่าเพิ่นว่าเซบังไฟสองนี่จะเป็นข้าวเจ้าดอ สำหรับเซบังไฟสี่นี่จะเป็นข้าวเหนียวกระดอที่เฮากำลังเกี่ยวอยู่นี่แหละ ส่วนเซบังไฟหกนั่นมันอาจจะลาๆหน่อยนึงพี่น้องที่เราเห็นเขียวๆทางด้านหน้านั่นแหละคือเซบังไฟหก จะมีสามเซ ติดตามภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆ สำหรับนาเฮาปีนี้ละแม่นรถเกี่ยวมีปัญหาพี่น้องอยู่ทางลาวบ่ได้คือทางอีสานบ้านเฮาดอก มันจะบ่มีรถเกี่ยวคันซอกหารถเกี่ยวนี่หมดปีนี้เขาคือสิลงก่อนแหละบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง ยังขาดขาดเขินๆเกี่ยวกับ เครื่องมือการเกษตรอยู่ ส่วนหลายแล้วก็แม่นเกี่ยวมือ สำหรับบ้านใดที่ว่าเพิ่นมีรถเกี่ยวอยู่แล้วหั่นก็เออก็สิสะดวกหน่อยนึง แต่ว่ามีน้อยนักน้อยหนาแหละสิมีรถเข้ามาเกี่ยว เฮาก็จำเป็นต้องได้เกี่ยวมือเองจังซี่แหละพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเขตนี่ละแม่นเพิ่นนิยมเกี่ยวมือเพราะว่าเพิ่นจะ เอ่อเอาเฟือง เพิ่นจะอัดเฟืองไว้ให้งัวเนาะ เฟืองนี่ก็มีราคาหลังจากเฮาปั่นขึ้นไปแล้วก็ คันผู้บ่มีงัวควายเก็บเมี้ยนก็สามารถเอาไปขายได้ จะมีผู้รับซื้อเขาก็มาอัดเป็นแท่งเป็นแท่งเลยมีสำหรับรถอัด ความงามนี่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ได้อพี่น้อง ห่วงก็ใหญ่ก็ยาวอยู่ ถ้าว่าได้ใส่ปุ๋ยเติมเนี่ยน้ำหนักอาจจะเพิ่ม แต่ว่าเรื่องงามนี่สิงามแต่ว่าน้ำหนักอาจจะบ่บ่ปานใดเพราะว่าบ่ได้บำรุงคันเด้ สำหรับนาที่เฮาเกี่ยวอยู่นี่คือ เป็นนาโยนเด้อพี่น้องบ่แม่นนาดำ แต่ว่าเฮาโยนลักษณะแบบโยนสัตว์เป้า สัตว์แบบเป็นจุดๆก็คล้ายๆกันกับนาดำก็ว่าได้แหละเพราะว่าเฮาบ่ได้โยนมั่วเด้ แต่ว่าความงามก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับนาโยน บรรยากาศทุ่งนาเฮาก็ติดกับป่านอนไรพี่น้อง มีให้แม่เฮือนเพิ่น ผู้หนึ่ง สละเวลาขึ้นไปหานอกำลังขึ้นไปเพื่อจะมาแกงกินตอนสวย เดี๋ยวเราจะให้ มาติดตามชมภาพบรรยากาศการแกงนอตอนสวยอีกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปเบิ่งตอนสวยเวลาแกงนอซุ่มกันอีกตอนพักเที่ยง เดี๋ยวเราจะนำขึ้นไปเบิ่งเพิ่นเอานอก่อนจักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าคือว่าอยู่มอๆนี่ก็ได้แล้วว่าซั่นเด้ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเบิ่งวิธีเก็บนอนไร่ ว่าจะได้หลายพอได้แกงบ่คิดว่าน่าจะบ่มีปัญหาพอได้แกง อยู่ทงไร่ทงนาเนี่ยนากับแปะกับปลานอแบบนี้นี่ อ่าผักกระหยอกผักกระแยงนี่ก็พอได้บ่อึด อยู่ไส พอได้เยอะบ่มีอยู่บ่ โอ้จนขึ้นนอยาวแล้วพี่น้อง พูด ใช่ละโอ้ เดี๋ยวหักลงหักลงมา จนยาวแล้วเนาะ แสดงว่าอาจจะบ่ค่อยมีผู้มาหา อืม เอ้ย บ่ได้ไปไกลก็ได้พี่น้อง อยู่แคมๆ อ่าข้างหน้านี่แหละ บรรยากาศกับ ผู้เกี่ยวข้าวนี่แหละ โอ้ย แบบนี้มันนั่นข้างหม้อไว้เลยก็ได้ติ <laughs>
ตั้งหม้อไว้แล้วแหละ
เออนอนนี่หาง่ายพี่น้อง อยู่ชนบทลาวกันนั่นนี่แหละอันใดก็พอ พอได้กินแสดงว่าเฮาฮู้จักไปเฮ็ดไปหา ขนาดบ่ทันได้ไปไสเลยอยู่แคมอยู่กอหนึ่งสองกอนี่
ดังไฟไว้ให้แดงกัน
ดังไฟไว้
อืม
โอ้ สิเข้าไปอีกจักกอหนึ่งสองกอ เออเอาโอเค เพิ่นว่าสิเข้าไปซอกอีกจักกอหนึ่งสองกอก็พอแล้วว่าซั่นเด้พี่น้อง เพิ่นบอกให้เฮาไปดังไฟท่าเพิ่นว่าซั่น <laughs> โอ้ว่าจะนำไปเบิ่งเพิ่นบ่ใส่เฮาซ้ำ เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นไปผู้เดียวก็ได้ดอกคิดว่าบ่น่าจะเกิน สิบหรือว่ายี่สิบนาทีสิบนาทีนี่แหละคือสิได้แหละ เดี๋ยวมีแต่เฮาสิไปดังไฟไว้ให้เพิ่น เตรียมต้มหน่อไว้แล้วตอนสวยก็ได้แกงกันเลย เดี๋ยวสิดังไฟให้เพิ่นก่อน แล้วจังติดตามตอนเพิ่นเกี่ยวหรือตอนขึ้นมาซุมกัน แกงหน่อตอนสวยเพิ่นละอีกเทื่อนึง มาแล้วพี่น้อง หน่อไหล เอาแต่ซ้ำพอได้แกงว่าซั่นเด้ซ้ำนี้ก็พอว่าซั่นเด้ มีหลายอันกินกินแต่อันหน่อแกงหน่อหลายก็สิบ่แซ่บ กำลังมาจนให้เพิ่นก็ซ่อมมาใส่หม้อบ่ค้างหม้อท่าเด้ หม้อก็ถือว่าเดือดได้เต็มที่แล้ว วนน่ะ หม้อเดือดแล้ว เก็บเอาหน่อลงบาดนี้ เออเพิ่นมีปลาแหน่เด้นี่เนาะ
โอ้นี่เฮ็ดปวกเลยนะนี่
ตอนสวย จะมีปิ้งปลาตำบักหุ่ง บรรยากาศเถียงนาสุดยอดพี่น้อง ติดตามเบิ่งชนบทลาวเด้อบัดนี้
ไอ้น้องมากินน้ำน้ำล่ามลูก
การอยู่การกินจังใด เอาเตรียมซ่อมหน่อบาดนี้
จนได้ เขาย่างมันเขาบ่เห็นเขาเหยียบมึงได้
ซ่อมหน่อไปนำ เข้าไปฮอดไสบ่ทันได้ควายซ้ำแม่นบ่
บ่
ฮอดครึ่งหนึ่ง
หาพอได้แกงละยา
อ่าพอได้แกง หามาลวดตัวเตียด
ที่ ที่ห้าก่อ
อันคำว่ามาลวดตัวเตียดนี่เป็นจังได
เอาบ่ควายนะเห็นละฮักนะ เห็นละฮักเอานะ
หามาลวดตัวเตียดหมายความว่าหาบ่ควาย บัดนี้หาบ่ควายนี่หมายความว่า หาบ่ทั่ว
อ๋อ
หาบ่ทั่วถึงบ่หาบ่ทั่วพื้นที่
ว่าสิหิวน้ำว่าถ้าจะลืมเลย
เออ ยังหาบ่ทันได้ทั่วพื้นที่ คำว่าหามาลวดตัวเตียด ภาษาลาวพี่น้อง หาบ่ค่อย หาบ่ค่อยก็คือหาบ่ได้หาบ่ครบพื้นที่
เห็นแล้วเอาบ่เห็นแล้วบ่เอา
อืม เอาส่ำนี้ก็พอแกงแล้วว่าซั่น เอาซ้ำ ช่วงเช้า พักขึ้นกินข้าวสวย ไปขึ้น เตรียมแกงนอบัดนี้ ผักกะแยงได้อยู่ไสซอกไปนำตามคันนาหั่นแหละ พุ่นอยู่แจนั่นพุ่นหลาย
โอ้ยซื้อเอาน้ำเขาเขาแถมให้เรียบร้อยแล้ว
เบิ่ง น้ำไหล โอ้เพิ่นเอามาเรียบร้อยแล้วว่าซั่นเด้ อยู่แคมเถียงเพิ่นก็มีบ่อึดว่าซั่น ส่วนผักกะแยงสำหรับผักกะแยงเนาะ ไปติดตามเบิ่งตอนกินข้าวสวยพี่น้อง โสมหน้าของ
สอง
สมาชิกทีมงานเกี่ยวข้าวเฮา
ซื้อบ่โลนึงก็พอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กำลังอยู่ในระหว่างการ เฮ็ดแกงหน่อ
เดี๋ยวเราเจอ
อยู่ใส่เครื่องแกงหน่อเฮานะ
ลงหม้อแล้ว
ลงหม้อแล้ว โอ้ข้าจะไปป่ามาถ่ายบ่ทัน เอียงมีทั้งเห็ดมีทั้งเอาคือเอียงแต่สมอนี่
เอาไหม
อย่านางคั่นใส่เรียบร้อยพี่น้อง เอาไข่ไว้ก่อนฝานี่ ใส่เครื่องมัน มีหยังอันนี้ ข้าวเบียร์วะหั่น เออข้าวเบียร์แล้วก็มักเอื้อเครื่องมักบวบ เอาสนั่นหวั่นไหวไปท่ามกลางบรรยากาศการตำบักฮุง ตำบักฮุงหรือตำแก้ว
ตำแจ่ว
เอ่อตำแก้วมักเผ็ดตำแก้วกินส้มก่อนว่าซั่นเด้
บุมบัมบุมบัม
ก็มักอีหยัง
เครื่องปรุงบักหุ่งกันแล้วนี่นะ
เอ่อมักอีหยังก็ลิ้นปิง มักลิ้นปิงปิง เอ๊ะทางอีสานบ้านข้อยสิบ่เคยเห็นเด้แบบนี้เป็นมักหยัง สลิ้นปิงวะ
เอาก็มากเจ้าไปปลูกด้วย
ก็สิลิ้นปิงคือกัน
นะฮะก็แม่น
แต่ว่าเฮาอยู่เขตบ้านเฮาคือบ่เห็นวะบ่มีวะ โอ้มันคือเหลื่อมแท้วิวนี่นะ อยากสู่แสงบ่จักนี่ ผักกะแยงขึ้นมาจากนาใหม่ๆ
พอดีซุกหัวแล้วเลย
ชุด
เลี้ยว
เครื่องแกงนอครบ ถือว่าเตรียมพร้อมเรียบร้อย โอ้มีบริการถึงที่พี่น้องทุกระดับประทับใจ
เจ้าให้เจ้ามาบ่ได้ดอกเจ้า
รถ รถขายกระแล่ม น้ำให้น้ำหน้าก็มาคือกัน ไปเบิ่งน้ำเราดู บ่มันแล่นเขามาฮอดพี่นะเขามาจอดพี่ก็ยังได้
แล้วบ่กล้ามาติ
เพิ่นมาขายกระแล่มพี่น้อง ไอศกรีม ไปเบิ่งก่อนพี่น้องกระแล่มหมดได้ กระแล่มแบบใดกระแล่มตัดหวะ โอ้ไปน้ำให้น้ำนาก็ได้เนาะ
แม่นละ
มองใดมี
เอาไปยามาสอง
มองใดมีทางก็
ไปได้เห็นบ่
อ่า
แต่รถจักรเฮาไปจอดพุ่นอยู่เถียงพุ่นก็สิว่าคือว่าเจ้าที่ไปพุ่น
โอ้ แฮมัน
ย่านมัน
อันนั้น
มันหนักถังเนาะ
เออ
ย่านถังพาปีนใส่เบิ่งแด่ โอ้ก็เล่มแบบนี้
สองสี่หก
เล่มโบราณ
อืมแบบเอาไม้เสียบไม้เสียบ
แถมอันหนึ่งล่ะ
อันนี้ก็เริ่มตัด
มีแต่โมดนี่โมดเดียวหั่นตัว
อ่า
โอ้มีแต่ลักษณะนี้เนาะ
แปด เก้า
เอา บริการ ทุกระดับประทับใจ ขายกระแลม
ใช่
บริการน้ำให้น้ำนาเนาะไป ดีแล้ว เอาไว้ให้เพิ่นเวลาเพิ่นเมื่อยเวียกแล้วกินเย็นๆเนาะ
อ่า
โอ้
ถือว่าเข้าถึงทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้นะ คันใส่
มันมาเรื่อยอยู่บ่เขตนี้นะ
คันใส่สลิงคันใส่สลิงมันสิบ่
ไปบ่ได้เนาะ
อ่าไปบ่ได้มันไปยาก
อืม ช่วงดำนาหันก็มาคือกัน
มาคือกัน
อืม
ออกมาได้ในเมืองพุ่นบ่นี่
แม่นแล้วอยู่เขตทางงอน
เอาเขตใดเขตตลาดว่าคือเขต
เขตตลาดนั่นแหละแถวตลาดนั่นแหละ เอากันว่าซั่นก็แต่ละมื้อก็
เอาขอบใจขอบใจ
เออได้ไปนำมาก็แวะเข้ามาแหน่บางเทื่อเขาอยากเย็นๆ
อ่า เออมันบ่ยากก็มาเทื่อละแลมทางแนวหนทางกันว่าเห็นอยู่
เออเออเออ
เที่ยงอยู่อย่างละ
เออเห็นละ
เห็นรถแล้วก็แม่นเออมีคนมา
อยู่หนทางเนี่ยมันเหลียวมาเห็นได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้
สังเกตเอาในนั้นแหละ
เออเออเออโอ้มีคันโฮมพร้อม
อ่า
เรียบร้อย
<laughs> เออ
สร้างเฮ็ดเนาะ
เพราะว่าขายอันนี้มาหลายปีแล้วเราต้องรู้ว่าอันพักอันมันลักษณะมีคนแนวใดบ่อนใดมีคนเฮารู้
เออ อืมเอียงโอ้ข้าวจี
อันนี้เขาจี้เออเขาจี้นม
เออข้าวจีนมก็มีพี่น้อง
ห้าพันคันใส่กันแลมพร้อมละสิบพัน
เออ เออ
อ่ะ
<laughs> ไป
ราคาเป็นกันเอง
เออไปเรื่อยๆ โอ้ อันละห้าพันก็มีสิบพันกีบก็มีพี่น้อง มีสองอย่าง มี กระแลมตัด กับข้าวจีใส่นมว่าซั่นเด้ โอ้ไป เอาติดตามกับภาพบรรยากาศการกินข้าวสวยบ้านนี่ สิเรียกละติบ่ปานนี้ก็ได้ อันละห้าพันว่ะ
น่าอยู่ถังนะ
อยู่ไส
เปื่อยถังมันเลยใจดำใจมา
เดี๋ยวที่ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
เล่มโบราณ
เมื่อกี้นี้เบิ่งยังบ่คักกระแลมโบราณอีก <laughs> เป็นลักษณะนี้พี่น้อง ของของใดวะของเวียดหรือของลาว
ของเรา
ของลาวว่าเฮ็ดนี่
อืม
โอ้มีหลายสีเนาะตัวนี้สีขาว สีเอ่อสีม่วง
สีแดง
แล้วก็สีนี้สีชมพู
บูด
อันนี้มาทุเรียน
อา จาหมักทุเรียนก็มีอีก
บูด
มีหลายรสเนาะ
บูด
ไม่หนึ่งห้าพันกีบพี่น้อง
บูด
ห้าพันกีบนี่จักบาทวะ ประมาณ
สองบาท
หื
สองบาทแล้วทำไมวะ
ประมาณแปดบาทมั้ง อันหนึ่งประมาณแปดบาทนะ ห้าพัน ถ้าหากว่าหกพันนี่ก็สิบบาท
เฮ้ยเฮ้ย
หกเจ็ดพันก็สิบบาททีนี้ห้าพันเนาะ ประมาณเจ็ดแปดบาทแหละพี่น้อง
บ่ว่าขนมเชียงให้เหรอกินไปละ บ่ว่าขนมเชียงให้เหรอ
บ้านเย็น
บักนั่นหันเงินสอกเว้ย
วิธีการหาเงินเขานำให้นำหน้าเพิ่นก็มาได้
กูบ่กินอะไรที่กินของเจ้าให้กู
กันเพิ่นมาก็ได้ขายด้วยแหละ
อยู่บนนี้ละ
เฮ้ยกูบ่
เอาอมหูดอมหูด ได้กินเย็นๆก็เออมีแห้งหน่อยหนึ่ง
เบื่อแล้วบ่ได้กินได้สุกกันได้กินได้สุก
มีแห้งเย็นๆปิ้งไปน้ำกินไปน้ำแกงนอก็เรียบร้อยแล้ว
กินกระแลมละเย็นแก้วแล้วตอนนี้
พาเขาขึ้นมาเรียบร้อย
เย็นแค่เว้ย
อืม
บรรยากาศพาเขากลางทงนา
กินอัน กินน้ำห้อนสดใช่ไหม
ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง
เอาแกงหน่อไม้กูไปไว้แกงแล้วนะ
กินข้าวสวยน้ำกันแซ่บ
ไว้ไก่เนี่ย
ๆมีตำบักหุ่งแกงนอ
ตักอีกถ้วยหนึ่งบ่
ปลาแห้งก็มี
ตากโลด เออมึงมาว่า
สำนี้ก็ถือว่ารู้แล้วบรรยากาศทงให้ทงนาเนาะพี่น้อง อยากมีน้ำหน่อยหนึง มาเจาะแอะแจะพอแต่ท่วมหลังตีนนี่บางบอนก็เป็นตม ลองสมเทียบกันเบิ่งแต่ละบ้านแต่ละเขต สำหรับบ้านเฮาเมือง laos เขตนี้ละแม่น ค่าแรงงาน คันไล่เป็นมือเนาะต่อคนหนึ่งมือหนึ่งจะถืออยู่สองแสนกีบพี่น้อง รายวัน วันละสองแสนกีบก็เป็นเงินไทยเงินบาทก็อยู่ประมาณสามร้อยบาทพี่น้องอยู่ประมาณนั้น เพื่อเงินขึ้นเงินลงเพราะว่าเงินกีบ laos เฮามันบ่ทันได้คงที่ สำหรับแรงงานรายวัน แต่ถ้าหากว่าสมมุติเหมาเนาะพี่น้องอัปเดตล่าสุดตามที่เราไปสอบถามข้อมูลมา ถ้าหากว่าเหมาเพิ่นจะคิดไร่เป็นไร่เฉพาะเกี่ยวนี่ไร่หนึ่งหกแสนกีบพี่น้อง หกแสนกีบคันเปรียบเทียบอัตราแลกเปลี่ยนก็อยู่ประมาณเก้าร้อยบาทต่อไร่ เว้าพื้นรถเกี่ยวข้าวพี่น้องบ่ต้องถามหาบ่มีมาใกล้เขตนี้นะยาก เพราะว่ายังขาดเขิน ยังบ่ทันได้เพียงพอแก่การรับใช้ดอกรถเกี่ยวน่ะบ่อยากมีพี่น้อง คันมีรถเกี่ยวเนี่ยก็สิบ่ได้เอาคนเกี่ยวแบบซี้แหละเอารถลงเรียบร้อยแล้วป่านนี้นะ พื้นที่ที่เกี่ยวก่อนของเราจนนี่ประมาณสามไร่ เสียดายแต่ว่า บ่มีรถมาเกี่ยว จำเป็นก็ต้องได้ อาศัยแรงงานของพี่น้องลูกหลานมาช่วยเดียว เพราะว่าในพื้นที่เนาะเขตนี้เขตขึ้นอยู่กับบ้านนานุคุมพี่น้อง เมืองทรคมแขวง vientiane ถ้าว่ารถมาเกี่ยวนี่คันมันน้อยๆเขาจะบ่อยากมาคันมันหลายเขาจังมา บัดนี้มาก็ต้องรถเขตอื่นสำหรับรถเขตบ้านไทยบ้านเฮาเขตนี้ถือว่าบ่มีเนาะ ถือว่ากักจักรยนต์กลไกยัง บ่ทันเพียงพอแก่การรับใช้ ทาง laos เฮา เขาพันเซบังไฟพี่น้อง เพิ่นพาเอิ้นแนวนั้นเพิ่นว่าเซบังไฟนี่เฮาให้เบิ่งใกล้ๆมันสิเป็น เม็ดถือว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่น้อยก็บ่น้อย เซ เซบังไฟสี่ เพิ่นว่าแนวนั้นเนาะจะเป็นข้าวดอ เป็นไว ตัวนี้นะ ตอนเอามาใส่เนี่ย เพิ่นบอกว่าเป็นข้าวกลาง ผลสุดท้ายแล้วมันบ่แม่นเป็นข้าวดอ สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า กับภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวตอนแลง อยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่า สำหรับคลิปนี้ สบายดี